ไม่กูจะซื้อไฟฉายอันหนึ่ง
เก็บเอาหัว ฮะ
อุ้ย
อะไรวะ6 ดอล
มัน recharge อะไรหรือยัง
มันให้เรามันให้เรา
เนี่ยกูอยากได้ golden fish เนี่ยปลาทอง
อ๋อปลาทองเอามาเลี้ยงแต่อยาก
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนแรกมึงซื้อ
นี่กูรู้
flashlight เลย
กูรู้ teleporter ไก่
มากัดไดโนเสาร์
อ่าเป็นไรเฉยๆเหรอ
เดี๋ยว
save พี่เบียร์ พี่เบียร์ทำอะไร
ขึ้นใหญ่
พี่เบียร์ทำอะไร
แล้วมันจะเสียวันฟรีหนึ่งวันใช่ปะ
ถูก
ชี้ด้วย
ไม่ใช่ทำอะไร
ก็มึงไม่พิมพ์มึงเล่นอยู่
มึงพิมพ์เลยอ่ะ อันนี้เรา landing อ่ะยังโอเคอย่ากดนะอย่า
ไปไป BOW ไหม เหมือนเดิม
ได้ แกเป็นไข้เนี่ยไอ้เหี้ยกูทำท่าอย่างนี้เลยนี่แกเป็นไข้แล้วก็ไอ้มิกบอก ไปแล้วคืออะไรนะ จานขึ้นแล้วเพื่อน แล้วกูแบบมองเอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ย
แกไปใส่ตกลง
แกเป็นไข้ กูไม่เห็นไอ้เหี้ยเบียร์วิ่งมาเลย
เอา shovel เหมือนเดิมไหม
เอา
โอ้ป่าไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยแรงซี
ซีว่ะ
ไอ้เหี้ยก่อนหน้านี้ก็ซีแต่เจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เอา stun กันไหม ใครจะใช้บ้าง
200 เลยนะ
ไม่ต้องเอา golden fish ก็แล้วกัน
ปะทอง
เอา teleport อะกูว่า teleport โอเคเว้ยเราต้องซื้อ
แต่เรา
teleport กับ inverse teleport เว้ยเหมือนกู teleport ให้ เขาเรียกมึงใช่ไหม แล้วก็มึง teleport มาบ้านแล้วก็ reverse ให้มึงกลับไปเอาของอะไรเงี้ย แบบวางของไว้สักที่หนึ่งอะ
เอา shovel มาละ
แล้วก็เรียกมึงไปมาไปมาอะไรเงี้ย
ใช้ อ๋อใช้ flashlight ยัง ใช้ flashlight แบบ วิ่งตรงเลยละ
พวกนี้ไปตัดที่ไหน โอเค กี่โมง โอเค เอ้ย
อือ
อะไรเหี้ยเบียร์
ได้เบียร์
อยู่ฝั่งโน้นนะฝั่งไหนวะฝั่งขวาปะ
นี่ฮัลโหล
โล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 
นี่
test test มิกมิก test test หนึ่งสองสาม
เดินมาเลย ไอ้วิ่งหาย
อยู่ที่
นี่นี่เห็นยัง เออ เนอะ
อ่าโอเคโอเคจำไว้จำไว้
เอ้ยจับไว้อะ
หยิบเลย
หลัง
ไปหยิบเลย
เฮ้ยมีอีกอันนึง มาตอนนี้เราสุ่มดวงกัน มึงเห็นซ้ายกับขวาไปคนไป
พอลงไปเปล่า
ใครไปซ้ายไปขวา
ไม่ต้องสุ่มก็ได้อย่างนี้โลด
เอาเราไปดูฝั่งนู้น เราไปดูฝั่งนู้นดู ข้างล่างก็มีอันหนึ่ง
เราจะไปเสี่ยงภัยทำไมวะเพื่อน ได้ครับ เห็นประจำว่าต้องแช่
เอ้ยมีอีกไอสัตว์เยอะมาก กูตกแล้ว เยอะมาก
ไอ้สีฟ้า มันคือที่
มิก
อ๋อเออ
มาร์กนะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะไอ้เบียร์
ข้างล่างก็มี
ถ้าเราหยิบแล้วเราวิ่งมันจะตามเราไปทุกที่เลยปะ
อ๋อกลับ
มันมีข้างล่างอันนึงไป
นี่ วิ่งเหนื่อยเลยเฮียถ้าไกล
เอาไง ไม่เสียดีกว่าไปเข้าไปดีกว่า
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน อีกที่หนึ่งมันจะจ่ออะไรเราอยู่นี่
ๆเนอะ เที่ยงแล้วไปทำอะไรดี
นะกะเพรา
ใช่แบบ professional
ไม่พูดจา ทำตาบึ้งตึง
ไป มีไหมไม่มีไป
ได้ยินเสียงเดินที่อะไร มีเกเบียอยู่ไหนกูไม่มีไฟ
คิดไปเองป่ะ
เป็นเสียงมึงก็ได้เอ้ยมีของ3 บาท 50โอ้ยเหี้ยเหี้ยแมงมุม แมงมุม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  แมงมุมแมงมุม
ตันตันตัน
แมงมุมไอ้เหี้ยเบียร์ไปไหนเหี้ย
บายบาย
กูบอกเลยกูได้ยินเสียงอะไร ไอ้บ้า
แมงมุมตัวมันเริ่มเลย
ไอ้บ้า
มันโดนแล้วไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมอยู่นี่แมงมุมอยู่นี่มิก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  มันไปไหนก็ไม่รู้
เอเลี่ยนอยู่ข้างกูนี่
ใช่ไง เฮ้ยเอเลี่ยนบอกกูไอ้มิกเอเลี่ยนบอกกู เอาไปเลยเนี่ย นางแอบปิดไฟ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 
กูไม่รู้
ปิดไฟก่อน เมื่อกี้มันยืนมองอะ
ก็ใครวิ่ง
หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
ไอเบียร์ปะ
ปี
ไอเบียร์ปะ
ไอเบียร์พ่อมึงหน้าเรานะเอเลี่ยนหน้าเรา นั่งยืนมองเลย แล้วเรามาตรงนี้ได้ไงนี่ ไม่เป็นไร กูมีกุญแจ
กุญแจไปไหนก็ได้
แล้วมันมองกูมาแล้ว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 
โอ้
อ่ะกูตาย
ทุบแปรทุบอ้าว
ไอ้เหี้ยเบียร์ไป เอาเบียร์ตายตอน
กูตายกับพวกมึง
ตายตอนไหนอะ
แมงมุมตัวมันเริ่มเลยสัส
ตายตอนไหน
นี่ขนาดอะไรนะ
สี่
สี่
มันยืนมองแบบ
มอนเยอะจังเว้ย ทำไมมันตีไม่ได้วะ
เอ้ย
กูไงไอ้มิกถามไอ้เบียร์ไปไหน กูได้
ลายไงอะไรเนี่ย เอามา เอามา
เราจะเอาที่นี่ที่เดิมอีกเลย
เอาไว้ดีนะ แม่งเอาผู้ชายไปเลย
อย่างน้อย
กูทุบไปแล้วนะเว้ยทีหนึ่งเมื่อกี้
กูทุบแล้ว แต่มันเกาะมึงกูทุบ
หนึ่งทีถ้วน ดัก ยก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  ยกยก ปลิ้น
มันเห็นเราได้ไง
เออ
ตาตา
เห็นเราได้ไงวะ
ตาที่ อืม
ไปมึงพูดเสียงดังแล้วเปล่า
เออมันได้ยินหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มัน
หรือว่าเราห้ามพูดวะ จะได้เสียงเราพูด
โอ้อาจจะเกี่ยว แกเป็นใคร
โอเคตังค์หมดแล้วนะเหลือ2
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
บาท
คีย์บอร์ดไอยานี้มันดังเลยนะ
ไป ใครหยิบ ใครหยิบไปหมดเหี้ย
นี่ นี่เอมิก ไป
แต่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 
นี่ที่ทางเข้าทางนี้ ซ้ายมือน่ะ
เออมีว่ะ
ขึ้นไง
เหนื่อยเลย อืม
เฮ้ย มึงรู้ได้ไง เสียงอย่างเหมือน
โอ้แล้วโดดไป
เดี๋ยว อ่ะ
<laughs> โอเครอดหนึ่ง
อยู่ไหนทางเข้าอยู่ไหนนะ
ขวามือเนี่ย
ไหน ใต้ตีนไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อนี่
มันมีทางที่มาดีกว่านี้อีกไหม
ก็ทางปกติเนี่ยเมื่อกี้เรามาไม่ปกติ
นี่แกก็ทางปกติด้วย <laughs> ลัดไงรู้จักปะ
อยากได้ด่านอื่นอ่ะ
เบียร์ไปไหนวะข้างล่างเหรอ
อะไรอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ลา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  เด้ ดีดี
ระเบิด
ไปหยิบดิ
ระเบิด
ไหน ตรงอ่ะ เอ้ยคืออะไรวะ ซ้ายมือไปได้ ระเบิด
ระเบิด แต่
ตรงไปได้ระเบิด
โอ๊ยไอ้เหี้ยปาปืน
เฮียป้อมปืนเลยสัตว์ โคตรแย่เลย
ไปกลับ
กระบายกระบายขึ้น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 
ไม่ work เลยทางนี้ กูได้โชว์ไปหมดละ
โอเคต้องดี เนี่ยเอ้า อย่าบอกนะ
ไปฝั่งนู้น
ไปยังไงอะ ฝั่งนู้น
หาทางเข้าทางอื่นอ่ะมีไหม
เดินเลาะๆหาทางนี้เปล่า
มันต้องมีอ่ะ
จะเจอไดโนเสาร์ไหมล่ะ
แล้วไอ้บ่า
มีแค่กูกับมึงไง
แล้วมาทำไมนี่
แก๊ป
เออ
แก๊ป
ดาวดวงนี้มันฝุ่นเยอะเนาะ เฮ้ยเฮียหนอน
โอ้โหนอนเหี้ย
ไอ้เฮียโตกล้วยไหมอะ กูกลัว
กูตายกับมันด้วย
ได้ยินเสียงคลิกคลิก บ้านเหรอ บ้านจ้าพี่มาแล้วจ้า บ้านอยู่ไหนจ้า เฮ้ยคืออะไรอ่ะ มันบอกต้องกลับก่อน4:05แล้วบ้านอยู่ไหนอ่ะ อย่างงี้ปะ
เออทางเงียบไป่
นี มันบอกให้ถึง
ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเบียร์แม่งไอ้เหี้ยเบียร์ตายแล้ว โอ้หัวหน้าทีม
มันโดนหนอนเปล่า
เออว่ะ ไอ้พวกโดนหนอนแดก ไหนที่ นี่ไงเห็นไหม
อยู่ในดินเลย
<laughs> เห็นไหม ไว้อะไรให้มันหน่อยเพื่อน เอาขึ้น วันที่2ก็ไม่ได้อะไร เฮ้ย
เตรียมเหาะอีกรอบเลยพยายาม ระดับโปร
ยินดีต้อนรับกาม โดนหนอนเป็นแดกเป็นไงบ้าง
ไม่
ฮะ
ไม่ทันคิดด้วยตูม
<laughs> กูได้ยินเสียง หินตกใกล้ๆหู
อ่ะรอบสุดท้ายละ กูไม่มีไฟฉายแล้ว
เห็นไหม
นี่ไปไหนที่กูเลย
ไม่เจอเราเจออะไรยากๆเลย
เครื่องยนต์ดีด้วยกันเครื่องกัน ตอนนี้ ไม่มีใครเห็น
ทำไมกูเจอแต่เหี้ยอะไรวะ ไม่เจอแมงมุมก็เจออะไรก็ไม่รู้
โอ้ยมือจังอ๋อขบวนตัว
Nobody nobody the บองชูชูวับชูวับ
โอ้
Nobody nobody the บองชูชูวับชูวับ อาเกโอ อืม อืม อืม
กูได้สไตล์ใหม่ครับ
เฮ้ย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 มีหนอนหนอนหนอนระวังหนอน
นะ ไหนไหนนอน
กูได้ยินเสียง หินตกอ่ะ ที่กูเห็นคนตกอ่ะ
ไปเลยไปเลยไป
ตรงนี้ ลอยมีก่อนลอยมีกัน
อย่าลอย มึงว่าไอ้มิกหลงทางปะ
ว่าใช่ เราเข้าไปก่อนไหมเผื่อมันรอที่ยาน
ไป
เฮ้ยมาเร็ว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 
กูแค่โดดไม่ผ่าน
เร็ว ดีนะได้ยินเสียงแว่วมาก่อน ได้ยินเสียงแว่วมาก่อนเมื่อกี้ ขวาร้ายซ้ายดี
ไม่มี
มืดน่ากลัว ระเบิดมาข้างหน้า
ระเบิดระเบิด
ขวา ขวาคืออะไรกุญแจ
โอ้
ซ้ายมือระเบิด
เขาใช้ปปืนปะเขาใช้ปปืน
ก็ปืน
เก็บ เก็บทุกปปืนใช่ไหม
เดี๋ยวกูจะลอง
ระเบิด
กูไม่มีอะไรให้กูลองนะ
เอ๊ะ
ลองกูทุบไหมลองกูให้กูทุบป้าปืนไหม เฮ้ยมันมีบิ๊กโบตรงนี้นะ มีของปะ
เอ้ยบิ๊กเอานี่ไป
มีของปะ
จะไป
มันกูเห็นของอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งซ้ายเนี่ย แต่ว่าไอเฮียนั้นมองอยู่อะ มาหนึ่ง
ป้อมปืนอ่ะ
ลองกูตีดิ
<laughs> ต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ย
คือห้ามไปมันแก๊ป
แล้วทำไง
ให้มันหมด
มันปวด
ไม่ให้มันหมดแล้วเราก็วิ่งหนีเลย เอ้ยไม่ให้มันหมดแล้วเราก็ข้ามมันไปเลยอุ้ย
ตัวเหี้ยตัวเหี้ยเลยตัวเหี้ยเลย
ต้องมอง
ตัวเหี้ยอะไรอะ
มิไม่เห็นตัวตามหลังมึงไหม
ไอ้เหี้ย
มันมีตัวอะไรอยู่ข้างๆกูไม่รู้เมื่อกี้
มึงเจอกระเหลี่ยงตามหลังเมื่อกี้อะ
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรเร็วเลยเหี้ย
ก็กูแหลกด้วยอะเมื่อกี้
โอเค
ค้าง
ไม่เราทำไงให้ทำลายหุ่นไอ้ป้อมปืนนั้นได้วะ
ไปยอมแพ้ ไม่คือตอนที่ มันยิงเสร็จแล้วมันจะนิ่งไปเลยเว้ยห้ามเราห้ามไปตีมัน
อ๋อเหรอ
เออเมื่อกี้กูเห็นรอบนึง
อ๋อเออว่ะ
โอเค เอาละ ไอ้เหี้ย0 บาท 3 วัน
อย่างน้อยคีย์อันนี้ที่วางอยู่บนโต๊ะก็ไม่หายเว้ย งงวะ เนี่ยกูวางไว้ตรงเนี้ยกุญแจ
เอ้า เอ้า ใครกดลง
กูเองล่ะ
เอ้าไม่ยอมตายอ่ะไปอีกรอบนึงอย่างรวดเร็ว มาไปทางไหนวะ
ไปเลี้ยวขวา ไฟฉายมันไม่จำเป็นสำหรับเราอ่ะ
โอ้โหเก่งเกิน
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่จ่ายเซิร์ฟเวอร์ก็ต้อง
ไอ้ม
เหี้ยโหลดอีกแล้
จ่าย
ี
ว
มา
แก๊ปกระโดดมาฝั่งนี้เลยได้ไหมเอาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไกลเกิน
มันไม่มีทางอื่นเลยครับ
มึงกดชิปแล้วก็โดดกันดิ ไม่มึงกดชิปแล้วกระโดดก่อนดิเมื่อกี้กูลองกระโดดแล้วอันนั้นมันไม่ได้ไม่ต้องชิปกระโดดอย่างเดียว มันเอาเท่าไหร่นะ130
500
อ่ะ
520 บาท
เฮ้ย
วันเดียว
ชิวๆวันเดียวอะไรแค่นี้เราก็ตายแล้วนี่ไป
โอ้ย
โอ้ยระเบิดเลย เฮ้ยแต่ว่ามีอันนี้มาให้เลยว่ะ กระดูกก้างปลาเลย
อุ้ยตรงนี้มี
นี่คืออะไรอะ โทรัสคืออะไรวะขี้ขวาดูดิ นั่นน่ะระเบิดเหรอ
โทเรนไอสัตว์
คือ
ลูกป้อปืน
ป้อมปืนป้อมปืน
เอาปืนใช่ไหม
อืม
เฮ้
ระเบิดนะระเบิดนะระวังนะ
ไหนระเบิดอยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่าอย่าอย่า อย่าออกจากมัน ไป โอ้โห
เฮ้ย อย่าทำอะไรเสียงดัง ไอ้ตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรวะ มองไม่เห็น
โทเรนสามารถ หยิบมันได้ไหม
มัน หยิบไม่ได้
โอเคดูตาย
ออกเลย ออกเลยออกเลย โอ้โห ระเบิดไปเลย
ไปข้างล่างเหรอ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเป็นกูไหมเห็นเป็นกูไหม
เห็นอะไรเห็นอะไรกูไม่เห็น กูไม่เห็น
เจ็บเจ็บ
กูไม่เห็นกูไม่ได้กูไม่เห็น
โอ้
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
ฝั่งนู้นมีกะเหรี่ยงอยู่ ตาเดินเหรอ
อ้าว กูไม่
เดินเหรอ
เออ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  เออเออ เออเออเออ มึงเป็นอะไรมึงช้างเท้าหน้าไงเหี้ยเอาของ
คุณมาวัดนี่คุณมาวัดนี่
กระโดดปลานะ
ทางมาใกล้ๆ
ที่หาย
เอาเฮียกูไปเลยอ่ะกูขนส่งให้โยนลงมา สัตว์
อ่ะ
เนี่ยเยอะ อ่ะ เรามาเลย 50 บาท
80 บาท
ทำไมเราต้องมาเจอกะเหรี่ยงอะไรแถวนี้วะ
เดินแอคเลยเมื่อกี้เดินแอคเลย
ไม่เบาเลยคนนี้
โอ้ยเยอะกว่าวันนี้
166มันเอา249อ่ะเพื่อน
แปลกหรอกูเห็นตัวนั้นกูไม่อยากไปแล้ว
ไอ
ตัวที่มี
ตัว
เฮ้ยมาแล้ว
ตัวละ
ไอเบียร์มึงล่ออ่ะ ครับ
ไม่ใช่ใน
เสียงวิ่งรอบยานเลย
แผนที่ไม่มีใคร
แต่เมื่อกี้กูเห็นมัน
มีแต่กูไปดูให้ดู แต่ก็ตายอยู่ดีด้วย
เรียกอะไร
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
เอากูไปคนแรกเลยเอากูไปคนแรกเลย
Welcome to our disciplinary process.
แกเลย ผมมาทางขวาพวกคุณไปทางไหน?